สนับสนุนโดย King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน ยิ้มได้เมื่อภัยมา บัตรเครดิต SCBM โลกใหม่ประสบการณ์ใหม่ ติดได้ไร้บัตร ฉีดชน 3 เวลา ออร่ามาเต็ม Essence น้ำแร่บริสุทธิ์ผสมทองคำแท้ 24K มีจำหน่ายแล้วที่ King Power และร้านจำหน่ายสินค้าชั้นนำ หรือติดต่อทาง Line @ชนเฟสมิส
แต่ถ้าสมมติว่าของไม่ใช่ของพี่ก๊อฟเนี่ย
ค่ะ
จะมีเหตุให้พี่ก๊อฟเอามาคืนผม
อ๋อ
อืม
อ๋อมีแบบนี้ด้วยเหรอ
มีฮะ
องค์พ่อแรงมากแรง
เช่นยังไงคะ
อย่างเช่นสมมุติว่า
มาก
ถ้าสมมุติว่าใครผมเคยให้คนเปิดให้คนไปอย่างเงี้ยให้รุ่นน้องไป ให้รุ่นน้องไปเสร็จแล้วก็มันเกิดมีเรื่องมีราวงาน cancel ตลอด
อ๋อ
งานโทรมาปุ๊บเสร็จขอจองปุ๊บจองปุ๊บเสร็จอยู่ดีๆก็มีเหตุให้ cancel จน cancel จนมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติละ
อืม เออเออเออ
ค่ะ
แล้วก็เลยบอกว่าเอาไปตั้งไว้ตรงไหนบอกว่าเอาไปตั้งไว้ตรงพระพุทธรูปบอกไม่ได้ตั้งเสมอพระพุทธรูปไม่ได้ต้องลงมานิดนึงแล้วบูชาบ้างหรือเปล่าบอกไม่ค่อยได้บูชาไม่ค่อยได้ไม่เหมือนกับเขาไม่ค่อยได้ซื้อดอกไม้ถวาย
เออเออ
ค่ะ
อ๋อ
พี่ชาวก็เลยบอกว่าถ้าไงแล้วงั้นเอากลับมาที่บ้าน
คือเหมือนไม่ใช่ของแสดงว่าบางทีเนี่ยเหมือนพระพุทธรูปก็เลือกเราไม่ใช่เรา
ทุกวันนี้ก็อยู่ที่บ้าน
เออใช่นะใช่
เลือกไม่ได้เลือกพระพุทธรูปไม่ได้เลือกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถูกไหมอาจารย์
หรือเทวดาใช่ครับก็ถ้าอย่างที่คุณชาวเล่ามาตรงนี้มันก็จะมีอยู่เคสหนึ่งเหมือนกันก็เป็นสายของลูกศิษย์อาจารย์นั่นแหละก็คือได้องค์พ่อไปเสร็จแล้วอย่างเงี้ยเขาบอกว่าได้แล้วอะตั้งแต่ได้มามันมีเรื่องนั้นเรื่องนี้อาจารย์เลยบอกว่าคุณได้จุดธูปบอกท่านสักนิดหนึ่งไหมว่าการที่คุณจะเอาบูชาท่านไปคุณปรารถนาอะไรอาจารย์หนูสารภาพเลยหนูมาขอท่านอะหนูจะไปเป็นเมียน้อยเขาอะ
เออ อืม อืม โอ
โอ้ตาย
อย่างเงี้ย
้ โถ
แล้วมันร้อนไปหมดเลยเขาบอกเขาร้อนไปหมดเลยเหมือนกับก็คือคิดไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอืม ค่ะ
นะครับแต่พออาจารย์บอกคุณลองอธิษฐานใหม่คุณต้องการที่จะมีบ้านมีรถมีปัจจัยสี่ต่างๆอยากจะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ใช่ไหมคุณอธิษฐานใหม่ขอให้คุณมีความสะดวกสบายพอปรากฏว่าเขาอธิษฐานใหม่จากองค์พระพิฆเนศองค์นั้นอะปรากฏเขามีทุกสิ่งทุกอย่างตามนี้แล้วดีที่สุดคือแกอยู่ในศีลธรรมที่ดีด้วยนั่นแหละครับ
อืม อื แล้วอาจารย์แบบเริ่มต้นมาศึกษาหรือว่ามามีความผูกพันกับองค์พ่อยังไงอะคะ
เออ
อาจารย์ต้องบอกว่าอาจารย์ไม่เคยได้ศึกษาในลักษณะนี้เป็นการเป็นงานมาก่อนเพราะว่าจริงๆอาจารย์จบนิติศาสตร์ด้วยนะแต่มันเหมือนกับว่าอาจารย์เริ่มต้นจากการฝันถึงท่านฝันว่ามีช้างตัวใหญ่ๆแล้วก็ไล่ตามเราฝันซ้ำๆฝันจนนอนไม่ได้ตอนอยู่
อืม
A-BAC นึกเพื่อนนึกว่าติดยาหรือเปล่าอย่างนี้เลยอะว่าแบบมันโซมมันโรยมากพออาจารย์เริ่มฝันมันก็เริ่มแบบมีนิมิตต่างๆและที่อาจารย์เล่าให้ฟังที่อาจารย์ศรัทธาท่านแบบว่าเต็มที่เลยไม่เหลือความสงสัยใดๆให้กับอาจารย์เลยก็คือเรื่องคุณแม่คือคุณแม่ป่วยแล้วอาจารย์แบบวิงวอนท่านแล้วอาจารย์แบบอ้างเอาความดีทั้งปวงที่อาจารย์สะสมมาอ้างเอาความกตัญญูที่อาจารย์มีต่อแม่ว่าขอให้แม่มีเวลาเห็นข้าพเจ้าหรือเห็นลูกเนี่ยประสบความสำเร็จซะก่อน
อืม
เพราะตอนนั้นยังเรียนไม่จบเลยเนาะ ก็เลยถือว่าได้มาก็ยิ่งศรัทธาท่านมากขึ้นนะครับ
แต่เข้ามาในห้องนี้ไม่ได้มีเฉพาะแค่องค์พ่อ หนูเห็นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย
ใช่ครับ
เยอะฮะ
อืม
ก็จะมีทางจีนนะครับแล้วก็มีบูรพกษัตริย์แล้วก็องค์พ่อแล้วก็พระพุทธเจ้าพระพุทธ
ค่ะ
ครับ
รูปหลวงพ่อหลวงปู่ก็เชื้อสายจีนเนาะครับ
อาจารย์ผมขออนุญาตคือข้างหลังเยอะมากนะแต่ขออนุญาตถามถึงองค์
ครับ องค์นี้
ดูแปลกตา
ครับเป็นศิลปะล้านช้างนะครับก็คือเป็นจำลองแบบหลวงพ่อพระไสยแล้วองค์นี้ยอดพระเกศเนี่ยถอดได้คุณก๊อฟชี้องค์นี้นี่สุดยอดเลยครับเพราะว่าองค์นี้อาจารย์เอาไป ให้เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชท่านอธิษฐานจิตแล้วก็สวมยอดพระเกศมาใช่ครับมีภาพด้วยอยู่ใน
อุ้ยเหรอ โห
IG อยู่ใน IG
อ๋อ
ค่ะแล้วทางด้านล่างล่ะคะหนูเห็นเป็นเหมือนกับไม่แน่ใจเป็นหินไหมอาจารย์หรือเป็น
ใช่โอ้
เป็นหิน
ไม้
คุณทิพย์ตาถึงมากคุณทิพย์ตาถึงมากต้องยอมรับเพราะว่าองค์นี้เป็นหินนะครับเป็นหินพระธาตุจากเขา300ยอดที่ประจวบแล้วก็อาจารย์ได้องค์นี้มาเนี่ยตั้งแต่รุ่น
ค่ะ
คุณพ่อก็ว่าได้เลยอ่ะแล้วก็ไปด้วยกันอาจารย์ไปกับคุณพ่อใช่ไหมครับคุณพ่อควักกระเป๋าจ่ายตังค์นะครับส่วนอาจารย์นี่ก็ไปด้วยแต่ว่า ตอนแรกจะจ่ายตังค์แปลกมากเลยอ่ะคนนู้นยกคนนี้ยกคนที่จะไปเพื่อนๆคุณพ่อคนนู้นจะเอาคนนี้จะเอายกไม่ขึ้นยกไม่ได้ยกไม่ไปถอดใจอาจารย์เป็นเด็กจิ๋วที่สุดอาจารย์อธิษฐานว่าภายหน้าลูกอยากจะสร้างเรือนพระให้คนมาสวดมนต์ไหว้พระกราบไหว้แล้วเขาก็บอกอยู่แล้วว่าหินพระธาตุ300ยอดเนี่ยเทวดารักษาเยอะตามความเชื่อข้างหลังจะมีแต่เป็นเม็ดเม็ดเหมือนพระธาตุตามความเชื่อเลยปรากฏอาจารย์ยกขึ้นมาความรู้สึกของอาจารย์ที่อาจารย์ยกนะเหมือนยกโฟมอ่ะ
ค่ะ มันเบามากแบบโอ้โห
เหมือนยกโฟมจริงๆวันนั้นน่ะ เหมือนยกโฟมเลยแบบวันนั้นอะแล้วปรากฏท่านก็เลยมาแล้วเจ้าของตอนแรกบอกมา6หลัก
โอ้โห
ใครจะพกตัง6หลักไปเที่ยวประจวบ ปรากฏ เขาเป็นญาติทางสายของแม่คุณพ่อ ลดราคาให้แบบไม่เอาอะไรเลยถือว่าให้เป็นของขวัญแล้วก็ให้เป็นสิริมงคลกันแล้วก็ได้กลับมาที่บ้านก็แปลกดีก็ถือว่าแปลกดี
โอ้โห คือของจะเป็นของเราอะนะ
ถ้าเราเดี๋ยวคุณก๊อฟกับคุณทิพย์ลองชะโงกดูข้างหลังนะครับลองชะโงกเชิญลองชะโงกดูนะครับข้างหลังจะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเหมือนพระธาตุเลยเหมือนเป็นเม็ดเหมือนพระธาตุเลยเห็นไหมครับ
ว่าจะมาชะโงกพอดี
โอ้ถือว่าการได้กราบก็เป็นบุญยิ่งแล้ว
ใช่ครับ
ของบางอย่างไม่จำเป็นต้องเป็นของเรานะ
แล้วก็อีกองค์หนึ่งเลยที่ว่าเป็นประธานที่บ้านอยู่ของอาจารย์เห็นไหมธรรมดาเวลาอันนี้อาจารย์ให้เป็นความรู้ธรรมดาเวลาคนตั้งพระเนี่ยเวลาตั้งหิ้งพระที่บ้านเขาจะชอบตั้งพระที่ใหญ่ที่สุดไว้อยู่ข้างบน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วที่เล็กๆเขาอาจจะมาวางข้างล่างแต่อาจารย์จะบอกให้ฟังเลยว่าอาจารย์ใช้การตั้งพระหลักเดียวกันกับเจดีย์ยอดนี่ใหญ่หรือเล็กครับ
เล็ก
เล็กก็คือเป็นยอดก็คือการที่คนเราจะสูงมันต้องยอดต้องเล็กแล้วสังเกตดีๆเวลาเราได้พระอะไรดีๆแบบเริ่มต้นมามักจะเป็นองค์เล็กก่อน
ค่ะ
แล้วถึงมีฐานะมากขึ้นถึงจะเป็นองค์ใหญ่ๆ
เออ ถึงได้องค์ใหญ่ที่หลัง
อาจารย์ตั้งแบบนี้คืออาจารย์จะไม่ลืมเหมือนอย่างองค์ที่เป็นประธานอาจารย์เนี่ยเป็นหินเขี้ยวหนุมานแกะสลักเป็นคริสตัลควอตซ์แล้วอาจารย์ได้มาก็คือเนี่ยจุดเริ่มต้นของอาจารย์ที่จะมีพระอย่างเงี้ยได้มาเป็นหินเขี้ยวหนุมานแกะสลักแล้วตั้งแต่ได้มาก็สงบร่มเย็นดีแล้วคนมาอธิษฐานจิตขอพรขอความสำเร็จอะไรต่างๆที่องค์พระเจ้าแก้วเพชรเนี่ยก็สำเร็จส่วนมากก็จะสำเร็จแล้วก็อยู่เย็นเป็นสุขอย่างหนึ่งเลยอาจารย์ที่ขอกับท่านและอาจารย์คุยได้อาจารย์ตอนที่อาจารย์สมัยก่อนแหมคนเราแต่งงานมาก็อยากมีน้องนะมีลูกเนาะอาจารย์ก็แต่งงานมาตั้งนานก็ยังไม่มีลูกอาจารย์ขอพรก็ขอหลายที่แหละแต่ที่ตั้งใจจริงๆก็จะมีองค์พระแก้วเพชรแล้วก็พระพิฆเนศ
อื
เนี่ยแหละ
พี่ก๊อฟขอเลยเชื่อผม
โอ้โห
เนี่ยแหละ
นี่ไง
ไม่อยากมีแล้ว
ขอเลยเชื่อผม
นี่ไง พอพูดถึงตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องไปต่อไงเพราะว่าเอ้าแฝดสามอ่ะพี่ชาวซึ่งเราเนี่ยก็อยากจะให้คนที่เขาไม่สามารถที่จะมีได้เลยเนี่ยเขาได้เห็น
ไปไหน อุ้ยสุดยอดสุดยอด
อ
ผมอยากให้พี่ก๊อฟขอตรงนี้เชื่อผมเชื่อผม
ืม
นี่กำลังพูดถึงผมอยู่ใช่ไหม ไปดูดิลูกแฝดเหรอไป
ฮะ ไม่ได้เพราะเวลาหมดแล้ว
อีกแล้วเหรอ
ก็เทปเนี้ยพี่ก๊อฟไปแหละขอนู่นขอนี่อาจารย์จะหมดเวลา
โอ้โหมาทำงานวันเดียวได้2 เทปเลยเหรอ
โอ้โห
คุณนี่สุดยอดจริงๆไม่น่าล่ะไม่ให้ผมมาแทนสักทีไม่ให้ผมมาแทนสักที
อะไรกันนะเชา บ้าจังเลยอ่ะ บ้าจังเลยอ่ะ
หมดแล้วเหรอคุณทิพย์
หมดเวลากันแล้ว
นะคะนะแต่ว่าสัปดาห์นี้นะมาพูดคุยกับอาจารย์นะคะต้องขอกล่าวขอบคุณอาจารย์มากๆ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
เลยนะ
ครับ
อาจารย์เชียงครับผม
เพราะว่าได้นำความเป็นสิริมงคลมาให้กับคุณผู้ชมและเดี๋ยวเทปหน้าเนี่ยยังมีอยู่แน่นอนเคล็ดลับใครที่อยากมีลูกแล้วยังไม่มีลูกนะคะเดี๋ยวเรามีเคล็ดลับให้สำหรับคนที่อยากมีลูกนะคะ
ครับ
และใครที่ยังไม่มีครอบครัวแต่อยากมีครอบครัว อาทิตย์หน้าเดี๋ยวถามเผื่อให้ด้วย
และใครที่อยากมีทั้งลูกและครอบครัวสัปดาห์หน้า แน่นอนนะเจอแน่
ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีดีกว่าค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณ True Move H 4G Plus King Power เข้าใจนักเดินทาง ธนาคารออมสินมากกว่าธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน
แล้วมาพูดคุยกับอาจารย์นะคะก็มีค่ะผลิตภัณฑ์ BB Care มอบให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ
โอ้ขอบคุณมากนะ
ยอด
ค่ะ
ครับ
ผม
นี่
แม
รวมไป่ถึงนะเสื้อยืดคุยยกบ้านที่นอกจากจะให้อาจารย์แล้วนะคะที่ขออนุญาตที่จะได้มอบให้กับพี่เชาด้วย
อืม
อุ้ย
ครับ
แต่เดี๋ยวเราจะขยายไซส์ให้ค่ะ
แต่ว่าคือใจร้อนอยากรีบใส่ป่ะ
สุดยอด ไม่
เอ้ยไม่เป็นไรเอาให้เอากรรไกรมาตัดข้างๆออก
โอ้ใจเย็นนะพี่ก๊อฟเดี๋ยวเสียของ เอาไปให้เด็ก
โอ้โหนี่ limited นะจะบอกให้เขาทำแค่
ครับผม เหรอ
80,000 กว่าตัว 80,000 กว่าตัวเอง
โอ้สุดยอดมากเลยน่าสะสมมากมีค่อนข้างน้อยฮะ
แต่เดี๋ยวเตรียมที่เป็นไซส์ให้พี่เชาพี่เชาจะได้เสื้อยืดคุยยกบ้านใส่สบายมากผ้านิ่ม
ใช่ แล้วทางบ้านไม่ได้เหรอ
คุณผู้ชมทางบ้านก็ได้ด้วยเช่นกันสามารถจะเข้าไปที่แฟนเพ่จได้แจกเช่นกันค่ะ
นี สุดยอดใส่แล้วหล่อแน่นอนครับมีน้อย
ค่ะ
80,000 กว่าตัวเองครับ
ทุกคนที่นี่ <laughs> ทุกคนได้หมดยกเว้นพี่กอฟ
ใช่ ยังไม่ได้สักตัว
โหสุดยอดนะนี่อันนี้เป็นกลิ่นใหม่ด้วยนะ
น่ะเนี่ย
กลิ่นน้ำส้มสายชู
โอ้โหใช่เลย
นะส่วนสัปดาห์หน้าเรากลับมาพบกันเวลาใหม่แล้วนะ
จ้า
10:05 น.คือดูข่าวต้นชั่วโมงจบปุ๊บคุยยกบ้านมาปุ๊บเลย
ต่อเลย
เฉียบ
10:05 น.ทางช่อง 5 กับรายการคุยยกบ้าน
คุยยกบ้านเฮ้ยท่าได้เลยนี่
สุดยอดท่าได้ด้วยท่าได้
โอ๊ยถ้าได้เทปหน้าค่ะพี่เชา
เอาแล้ว
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะ
สามารถติดตามรายละเอียดต่างๆของทุกรายการได้ในเว็บไซต์ rainbowmedia.co.th และอย่าลืมกด subscribe สื่อสายรุ้ง Rainbow Media Channel ด้วยนะคะ
ปีนี้เฮงดังปั้งรวย เอา
โอ้ รับใหญ่เลย
คุณก๊อฟคุณก๊อฟคุณก๊อฟโดน
รับใหญ่เลย